สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 2567 นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งประกาศนะครับ แจ้งประกาศเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะครับ ก็มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 สิงหาคม 2567 นะครับเตรียมรับมือในส่วนของฝนตกหนักนะครับ โดย กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศนะครับฉบับที่ 1 ในช่วงวันที่ 26 ถึง 28 นะครับ 26 ถึง 28 สิงหาคม 2567 ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ใน ภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตราย จากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม แล้วก็ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบนเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศเมียนมา สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทย มีกำลังแรง โดยในช่วงวันที่ 27 ถึง 29 นะครับ 27 ถึง 29 สิงหาคม ทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงขึ้นนะครับ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง มากกว่า 3 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณ ที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งนะครับก็เป็นประกาศแจ้งเตือนในส่วนของ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะโซนอีสานตอนบนนะครับเตรียมรับมืออีสานตอนบนกับภาคเหนือนะ <coughs> ขออภัยนะครับอีสานตอนบนกับภาคเหนือตอนบนนะครับเฝ้าระวัง เดี๋ยวเรามาไล่ดูในช่วงวันนี้นะครับวันที่ 26 นะครับเริ่มที่วันที่ 26 ก่อนนะครับ ก็ในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ภาคเหนือเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ บริเวณพื้นที่มีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับถ้าดูในช่วงโมเดลช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ จะเห็นนะครับกลุ่มฝนก่อตัวขึ้นนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือที่ต้องจับตาดูแล้วก็เฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับ บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านนะครับ อุตรดิตถ์ยังคงต้องระมัดระวังต่อเนื่องนะครับจังหวัดตาก กำแพงเพชรนะครับอุทัยธานีกาญจนบุรีนะครับรวมทั้งฝั่งนี้เพชรบูรณ์จังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้จะเป็นนครราชสีมานะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็ทางด้านภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ มีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพอช่วง บ่ายขึ้นมานะครับช่วงใกล้หัวค่ำเนี่ยฝนก็จะเริ่มมาหนักในหลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่ เชียงรายอุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ต่อด้วยภาคกลางอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรีอ่างทองกาญจนบุรีกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แล้วก็ทางด้านน่านแล้วก็เชียงรายต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องส่วนอีสานนะครับอีสานตอนบน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลย จังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายบึงกาฬนะครับ ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด นครราชสีมา มหาสารคามนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธร ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็จนถึงมหาสารคามนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับเฝ้าระวังนะครับ ส่วนทางด้านภาคใต้สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีชุมพรแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่คือช่วงหัวค่ำวันนี้เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็พอช่วงรอบดึกนะครับช่วงรอบดึก ยังคงต้องเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ดึกๆอีสานตอนล่าง นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี มุกดาหารยโสธรนะครับอำนาจเจริญ ยโสธรร้อยเอ็ดขอนแก่นชัยภูมิ แล้วก็อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนะครับ แล้วก็ราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับในช่วงค่ำคืนวันจันทร์นะครับ ค่ำคืนวันจันทร์แล้วก็พอช่วงรอบดึกนะครับ รอบดึกอีสานตอนบนรับมือฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ จังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ มุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่น ชัยภูมินะครับนครราชสีมา มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยนะครับ เพชรบูรณ์ แล้วก็อุตรดิตถ์จังหวัดแพร่นะครับ ลำพูนลำปางเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนนะครับ เฝ้าระวังฝนตกหนักต่อเนื่องในรอบดึกนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วก็ภูเก็ตตรังนะครับ ทางด้านภาคใต้จนกระทั่งถึง ช่วงบ่ายของวันอังคารที่27นะครับบ่ายวันอังคารที่27ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นนะครับ ฝั่งภาคเหนือ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย พะเยาลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดตากกำแพงเพชร แล้วก็กาญจนบุรีส่วนอีสานฝั่งนี้นะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดเลยนะครับเพชรบูรณ์เลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นอุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับ แล้วก็ทางด้านตะวันออกระยองจันทบุรีตราดนะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับทางด้านภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรัง หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายก็จะมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยเฉพาะโซนที่น้ำท่วมอยู่แล้วเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกพิจิตร แล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชรนครสวรรค์ จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ รวมทั้งภาคใต้เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็พอช่วงดึกๆนะครับ ช่วงดึกๆจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ อุดรธานีหนองคายบึงกาฬนะครับกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน น่าน อุตรดิตถ์นะครับ ก็เฝ้าระวังนะครับ ชุดใหญ่ มาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ นี่คือรอบดึกในช่วงของคืนวันอังคารนะครับ อุดรธานี ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด มุกดาหาร อำนาจเจริญนะครับ พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพ ระยอง จันทบุรี ตราดนะครับ ภูเก็ต กระบี่ ตรัง กรุงเทพ ภูเก็ต กระบี่ ตรังนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึง ในช่วง ใกล้เช้านะครับอีสานตอนบนนะครับมีฝนตกต่อเนื่องนี่คือวันพุธนะครับ จนกระทั่งไปถึงวันที่ 28 นะครับวันพุธที่ 28 ช่วงบ่าย โซนทางด้านภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคเหนือเฝ้าระวังต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดตาก กาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรีนครปฐมกรุงเทพสระแก้วปราจีนบุรีนะครับ เพชรบูรณ์เลย ขอนแก่นชัยภูมินะครับแล้วก็ด้านล่างชุมพรนครศรีธรรมราชเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็จนถึงช่วงหัวค่ำ ของวันพุธนะครับ นครสวรรค์ เพชรบูรณ์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานะครับ รวมทั้งปราจีนบุรีกำแพงเพชร สุโขทัยอุตรดิตถ์ลำพูนลำปางน่านนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เฝ้าระวังถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่นะครับ ที่เข้ามาเติมนะครับช่วงนี้หลายพื้นที่น้ำท่วมอยู่แล้วนะครับก็เฝ้าระวังนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ